ถือสายสิญจน์เอาไว้
ประกอบ ประกอบที่จะ มา
ทำจิตให้สบาย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเจรยุทธวัฒนรัตน์ ลงจากเรือเพื่ออัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชาประกอบพิธี โดยเทวดาที่จะทำหน้าที่ที่ได้ทำหน้าที่ปกปักรักษาองค์พระพุทธมหาธรรมราชา จะได้อัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชาส่งมอบให้กับเจ้าเมืองเป็นลำดับต่อไป ได้แก่ ท่านปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านกณีทิพย์บุญเกตและท่านนายอำเภอศรีการอุ้มพระดำน้ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่ทิศเหนือ
ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้เกิดผล ความรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา ชาวประชามีศรัทธาเลื่อมใส ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม จงบังเกิดมีแก่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเทอญ ขออำนาจบารมี แห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา โปรดได้มาบันดาลดล ให้ประชาชนชาวเพชรบูรณ์ทั่วหน้า ร่วมรักษาความสามัคคี มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้และทันต่อเหตุการณ์อันเที่ยงตรง ดำรงอยู่ในความเสียสละและปฏิบัติตามกฎหมายแห่งบ้านเมือง นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
โด สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ขอ
ท่านใดได้รับประทานไป ขอให้ท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา มีความสุขกายมีความสุขใจ ใครได้ทานข้าวต้มมัด จะเป็นผู้มีความรักมีความโอบอ้อมอารี ใครได้ทานกล้วยไข่ นะครับ